ดียังวะเออ <laughs> บ่มาจักดีฮ้อนๆก็ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อย
สบายดีเด้อพี่น้อง เป้
เรืองแสนค่ะพี่น้อง
เดินแสนเด้อจ้าพี่น้องตอนเที่ยงๆตอนนี้บ่เป้ขึ้นแต่ดำไห้ดำหน้าแล้วพี่น้องเป็นจุดเรียบร้อย
ค่ะ ตอนนี้ก็มื้อนี้มีเมนูค่ะอ่าเห็ดหมกไก่ใส่หัวปลีนั่นเองค่ะพี่น้อง
อาศัยอยู่วันใดล่ะมันนี้
อัน อันบ่าวเป้หมกไก่ใส่หัวปลีนี่สำหรับแม่ลูกอ่อนเรียกน้ำนมเลยบ่าวเป้
<laughs> จักแล้วบ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ฮู้ติก็บ่ฮู้ดอก
บ่
บ่าวเป้ก็ลองซิมเบิ่งนะคะเพราะว่าเห็นผักอีตูน่ะมันงามนะคะ มันงามแล้วก็ตะไคร้ก็อยู่นำรั้วนำสวนค่ะน้องก้อยเห็นก็เลยว่าโอ้น่าจะเอามาตำใส่แล้วก็เอามาหมกใส่หัวปลีพอดีหัวปลีข้างบ้านเพิ่นก็มีเนาะบ่าวเป้เนาะ
แม่นเพิ่นบอกให้เอาอยู่ตอนเพิ่นมาก็ได้
ค่ะ ก็สิ
งามะม่วงเพิ่นก็ให้ตอนเด้บ่ได้เพิ่นสิขึ้นไปตอนมาปลูกมะม่วงง่ายแต่มันได้นั่นน่ะ
อันไปซื้อเบี้ยมันมาปลูกดีกว่าตัวมันต้นเตี้ยๆแต่อย่าไปตอนแบบนั้นมันสิอันที่ที่เพิ่นปลูกหมู่บ้านที่เราเห็นนำข้างทางอันแบบนั้นมาปลูกแค่ต้นแค่เพียงแอวปีบ่ถึงปีก็ออกหน่วยแล้วเพราะว่ามันเป็นมะม่วงสามฤดูแล้วมะม่วงที่เขาตอนมาแล้วนะคะพี่น้อง
แม่น
พี่น้องเวลาก็จอจันลงมาแล้วเนาะ
อืมแม่น
บ่าวเป้ก็จมอยู่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เพิ่นก็จมก็เว้าถึงว่าเออ มื้ออื่นก็เจ้าอย่าเฮ็ดเวียกหลายบ่าวเป้ยามข่อยเมื่อเจ้าก็จั่งได้เฮ็ดเวียกต่อช่วงข่อยอยู่จั่งซี้ก็เฮาก็สิมีกิจกรรมร่วมกันไปเฮ็ดบุญแหน่หรือว่าไปหันมานี่แต่ว่าเพิ่นก็ป๋าบ่ได้ค่ะพี่น้องเพิ่นป๋าไร่ป๋านาบ่ได้ล่ะเพราะว่าก็เข้าใจเพิ่นอยู่ค่ะช่วงหน้านาก็ต้องคุมเอาทันก็ทันเอาบ่ทันน้ำก็เบิดจั่งซี้นะคะ
อ้าว แม่นก็แม่นอยู่ป้าบ่ได้ เบิดพี่น้องเอ้ย
ก็เลยจำเป็นที่ต้องมานำเพิ่นจริงๆแล้วเพิ่นปลุกแต่หกโมงแล้วเด้ตื่นตื่นตื่นแต่ว่าเจ้าของก็บ่ตื่นตอนฮอดเจ็ดโมงเช้า ปกติเพิ่นว่าตื่นตื่นเดี๋ยวตื่นแต่เช้ามื้ออื่นเช้านี่สิเฮ็ดกาแฟให้เด้อเพิ่นน่ะเพิ่นตั๋วเฮานอนเด้พี่น้องเออตื่นยามมื้อเช้าเจ็ดโมงก็บ่ตื่น
<laughs>
แต่มีการเคลียร์เฮาพร้อมเด้จะกินกาแฟแล้วบ่เพิ่นน่ะบ่แล้วก็ท่าจะมาต้มอยู่เอ้า
คือสันนะ เพิ่นมากินกาแฟพี่น้อง
จะคือบ่ไปหากินเอาโลดเพิ่นว่าเอ้าเมื่อวานนี่ก็ว่าสิส่งให้กินก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs>
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องกะบางเทื่อลมก็มาเป็นบาดๆเนาะ
แม่น
อืม
บ่ทันต้นเนี่ยเดี๋ยวกดเดี๋ยวน้องดอนท่ากินน้ำเคี้ยวน้ำแดงเด้อให้เด็กให้เด็กๆก็เฮาไปซื้ออยู่
ค่ะ อัน
จะกินละ
ยังค่ะมันร้อนมากเลยมันยังแข็งอยู่เลย
อืม เดี๋ยวจะสิป้อนคอยลำนางขึ้นหนาวมือมือฮ้อนๆนะพี่น้อง
ป้อนก็ได้อยู่
<laughs> บอกกินเองก็ได้ว่ายอกซื่อ
เอามาลองป้อนป้อนเบิ่งป้อนเบิ่งกินจั่งใด น้ำส้มของลาวแซ่บคือของเมืองไทยบ่บ่เป้
ๆน้ำน้ำสมุนลาก็มาจากเมืองไทยได้นี่ก็ได้
ติ
เจ้าบ่เห็นบ่เนี่ยบ่บ่บ่แม่นมาตะเวนตะแก้วนี่นะจ๊ะแบบ
อ๋อ เอาตายแล้วเนาะป่านนี้นะ เอาแล้วว่าว่าไปเล่นมุกน้ำแล้วว่านี่พี่น้องเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ทันมุกเอาเอ้ยมื้อนี้เพิ่นทันมุกเอาเว้ยมาแต่เวียดแต่แก้วอืม
<laughs>
สร้างเป็นเนาะเจ้านี่
แต่บ่เคยไปจักเทื่อเห็นแต่เวียดแก้วมาเมืองลาวเนาะพี่น้องเนาะมาขายสินค้าหลากหลายเด้
ก็ธรรมดาค่ะเพราะว่า คนเวียดคนจีนนี่นะเพิ่นสิเก่งในด้านทำมาหากินเก่งในด้านขายสิ่งขายของเพิ่นเป็นคนขยันค่ะพี่น้อง
แม่น เบิ่ง เขาว่าเรียกเงินลาวนี่หลายกว่าเงินโด่งเงินเวทเด้แล้วก็ยังมาค้าขายอยู่เมืองลาวเพราะว่าการพัฒนาอยู่ลาวเขานำชื่อมาแต่เวทลายเด้
ค่ะ ค่าเงินด้วยค่าเงินด้วยด้วยค่าแรงด้วยแล้วก็
สินค้า แม่น
ด้วยความขยันพี่น้องเพิ่นมีความขยันมีความอดทน คนเวียดคนแก้วคนจีนคือกันเพราะว่าเพิ่นกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกบ่ว่าน้องก้อยสิอาศัยอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ซื้อของอยู่ของกินส่วนมากก็มีแต่ไปร้านจีนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
Oriental หรือว่าไปร้านร้านจีน เขาก็ส่งมาจากของจีนนี่เด้บ่าวเป้บ่ว่าสิเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวต้มข้าวหนมน้ำปลาชูรสจังซี้มันก็สิมีของไทยนำแหน่ของจีนของเวียดนำจั่งซี้นะคะพี่น้อง
ว่า
ก็พี่น้องว่า เอ๊มื้อนี้ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้หน้าเศร้าหน้าหมองบ่คิดหลายบ่คิดหลายบ่สิเมือบ้านเลย
บ่ ก็คิดอยู่พี่น้อง
เห็นเพิ่นจ่มอยู่เด้พี่น้อง
<laughs>
ว่าสิฮอดมื้อมันแท้ๆก็มาคิดมาจ่มเพิ่นสิเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นสิเป็นที่เป็นที่ที่ว่าเมินเฉยจะเป็นคนเฉยๆเฉยๆก็จริงแต่พอถึงเวลาแล้วก็จะมาคิดตามกลอะนะพี่น้อง
แบบแนว มา
เออก็เลยว่าบ่ได้เดะว่าเป้คิดหยังก็ให้เว้าออกมาโลด บ่อยากจะไปคิดแบบนั้นถ้าทำแบบนั้นแล้ว ถ้าสมมุติว่าข้อยไปแล้วเจ้าจะมาคิดฮอดข้อยข้อยก็ต้องคิดว่าเอ้าเป็นหยังบ่เป้ช่วงที่ข้อยอยู่นำเจ้าเจ้าคือบ่คิดฮอดข้อยเจ้าคือบ่บอกหาข้อยคุมื้อจั่งซี้นะ บ่ได้เดะ
อายุนำกันเนาะพี่น้องเนาะมันก็ ธรรมดา
ก็ธรรมดาอยู่ก็รู้อยู่แต่ว่าเจ้าเจ้าคิดว่าธรรมดาแต่ว่าสำหรับตัวข้อยก็บ่ธรรมดาเดะเพราะว่าเรามีเวลาอยู่นำกันแต่ต่างคนต้องไปทำหน้าที่เจ้าก็ต้องทำหน้าที่ช่วยพ่อแม่ทางพี้ข้อยก็ต้องไปทำหน้าที่ของข้อยก็เพื่อสิได้โง่โค้งอวยมาหากันอีกก็ใช้เวลาเป็นเดือนเดะพี่น้องเพราะว่าเราสิไปสามสี่มื้อปุ๊บปั๊บก็บ่ได้เพราะว่าเราบ่แม่นนักธุรกิจเราก็เป็นคนทำมาหากินคนหนึ่งคือกันพี่น้องแม่นค่ะ
นะ อืม เป็นปีเพิ่นมาจาก ไปเป็นปีวะ
เฮ้ยเว้าบาป
<laughs>
เจ้าสิไปอยู่นำเป็นปีเลยบ่ หือ
อยู่ไส
พู้นแหล้วไปอยู่เมืองนอกพู้นแหล้ว
ไปเยี่ยมตายายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่มันฮ้อนคิดอยู่ห้องแอร์
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าโอ๊ยแต่มันร้อนแรงหลายคิดฮอดห้องแอร์เด้เพิ่นว่าไปนอนอยู่ห้องแอร์พู้น
กินโดนห้องแอร์กับตากับเอ่อยายมาห้องแต่ว่า เป้เป้ เป้เป้มานี่มานี่เฮ็ดอันนี้กินแซ่บบ่ แซ่บอ๋อ
แต่ว่าเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นอยู่แต่ในห้องแอร์เด้พี่น้องเขาแค่ก็เข้าห้องแอร์อยู่ตลอดบ่ว่าสิเป็นออกทางนอกห้องรับแขกหรือว่าห้องนอนเพิ่นก็เปิดแอร์ตลอดเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ว่าโอ๊ย ก็เมื่อยๆจั่งซี้ก็คิดฮอดห้องแอร์เด้ว่าซั้น
<laughs>
ก็ห้องแอร์ก็เมื่อตัวเฮ็ดนาแล้ว
ห้องแอร์ห้องห้องแอร์อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากะดีคือกันพี่น้องเวลาลมพัดเย็นมาคือกินธรรมชาติ
ปัญญามเพิ่นอยากออกไปถ่ายคลิปออกไปพบบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาออกนอกหัวบ้านก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเข้ามาในบ้านก็เป็นอิสระอยู่ในบริเวณบ้านก็อำนวยความสะดวกทุกอย่าง
แม่น
มามาคุณพ่อ
สบายดี
เป็นจั่งใดเป็นจั่งมื้อนี้มาสัมภาษณ์คุณพ่อค่ะ ว่าอันเป็นจั่งใดคุณพ่อช่วงนี้อากาศมันร้อนบ่คะเป็นหยังเป็ดคือตายดู๋คือมีพวกเป็ดพวกไก่อิหยังมันตายดู๋
ฮ้อนอากาศฝนมีตก ฝนมีตกแล้วมันฮ้อนแล้วก็มัน
มันเป็นแบบนี้คุปีบ่คะ
เออ เป็นกูปีแบบนี้นะ
ปกติเดินชามเนาะพอเนาะ
อืม
อืม
อากาศมันฮ้อนแล้วก็เป็ดไก่ตายภาค
มันนี่จับจุดได้แหละมันนี่
เป็นธรรมดาค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนน้องก้อยก็เลยสิมาถามคุณพ่ออยู่ ว่าอันอากาศมันร้อน เป็นพวกเป็ดเป็นพวกไก่จั่งซี้บางเทื่อมันก็ช็อกมันก็น็อกก็เป็นธรรมดาทุกปีคุณพ่อว่าเพราะว่าเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับเชื้อโรคอิหยังบ่คะเป็นพวกโควิดหรือว่าเป็นพวกอ่าเกี่ยวกับพวกสัตว์ปีกอยู่บ่คะ
อืม เป็นสัตว์ปีกนี่แหละเป็ดมันเป็นแนวนี้
เป็นไปได้ทุกปีพี่ก้อย
อืม
อ๋อ
บางปีเดินสาม
ถ้ามันไม่ตายเดือนสามก็เดือนหกเดือนเจ็ด
มันนี่มาจับได้เดือนมิถุนา
มันตาย
ยามไรยามหนามันนี่คันว่าเด้งยามแรงนะ
อ๋อ มัน เป็น ค่ะเป็นประจำทุกปีอยู่ค่ะพี่น้อง
อาจจะได้ขาย
เพราะว่าน้องก้อยมาเห็นน้องก้อยก็บ่สบายใจว่าโอ้ยบางเทื่อนี่ย่างขึ้นมาอย่างคือมื้อนั้นเพิ่นให้ถอนขนเป็ดเห็นมันซักบึบๆๆๆมันก็ซอยเหลือบ่ได้คิดว่ามีแมงงอดหรือว่างูอิหยังตอดมันหรือบ่เอ่ยจั่งซี้นะหรือว่ามันเป็นโรคเราก็ฟ้าวไปเอาแมสมาใส่เด้พี่น้อง การที่ใส่แมสบางทีมันก็ช่วยได้บางทีก็อาจจะช่วยไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคภัยมันสิมาแบบใดแน่อย่างคือเป็นพวกสัตว์ปีกแน่เป็นพวกงัวแน่ก็เลยต้องมาสัมภาษณ์คุณพ่อผู้ว่าผู้เพิ่นสัมผัสอยู่กับไร่กับนาอยู่ตลอดจั่งซี้นะคะ
เป็ดเหล่านี้แหละมันตาย
แล้วมื้อนี้
ตายแล้วก็แล้ว
อั่น
<laughs>
ได้จักทุ่งคะคุณพ่อดำนา
ได้ห้า ห้าห้าห้าล่อง
ค่ะลองสูบน้ำดำเอาบ่คะหรือว่าใช้ธรรมน้ำธรรมชาติคะ
<laughs> สูบน้ำดำมา
อ๋อแล้วคิดว่าจักมื้อคะคุณพ่อสิแล้วเขามาโฮมกันเลย <laughs> มาแอบสัม
จัก ยังไม่รู้อะไรกะมืดตัวนี้แหละพักผ่อน มืดกาใหญ่แหละพักผ่อนนี่ข้าพ้นแล้วบัดนี้
ค่ะ
แค่นี้มันโหนนได้เอ็ดกะ
แถวนี้มันโนนต้องท่าน้ำก่อนค่ะพี่น้อง
แต่วันนี้ เออ
โอ้ยขึ้นแล้วเด้นี่
เอามามาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้มื้อนี้
มกไก่ไส้ปีพี่น้องสิมือพี่ก้อยว้าว
หมกไก่ใส่หัวปลี ไอ้มีที่จับหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว
ไอ้ไม่ใช่จะให้ดูหัวปลีข้างใน
มันชุกหรอบ่
เอาเอาเอาใบตองออก
จะเชื่อออกแค่หยัง
เขาจะเอาหัวปลีให้ดู
บ่ไปแล้วมันสุกยังเอาออกมันบ่ทันได้อันนั้นซ้ำก็อายขึ้นสิไปต้องมัน
อ๋อ อาจจะยังบ่ทันสุกค่ะพี่น้อง
อ๋อก็ข้างเลยพี่น้องเอ้ยคิดว่าขึ้นมาแล้วสิได้เกรดอย่างอยู่
มันบ่แม่นจังซั่นเพราะว่าจะไปดำนาบ่โดนได้บ่เป้การที่ทำหัวปีหรือว่านี่เราต้องนึ่งให้มันสุกก่อนนะคะ พี่น้องเพราะว่าไก่นี่ก็อาจจะเป็นที่มีพวกเชื้อโรคหรือว่ามีพวกเชื้ออหย่างต่างๆเขาก็ย้านเทิงๆไฟก็บ่ค่อยแห้งเพราะว่าเพิ่นใส่ถ่าน
โอเค
แต่
ย่าลงมาอยู่พี่พี่น้อง
ย้ายมาใส่ฟืนค่ะ พี่น้องอาจจะดีกว่า
พืชนี่มันทันใจดี
ค่ะ
ปีนี้ภาคเข้าช่วงฤดูน้ำยามหนาพี่น้องปกติมันเป็นยามแล้งพี่น้องสมพอดอกบ่เปสืบ เป็ดมาเลี้ยงอย่างว่าใหญ่ได้ดีพี่น้องมันมาฮอดยามลงให้ลงหนาเพราะมัน ดักใส่ซะ มันนี่จับจุดได้เลยพี่น้องถ้าว่าปีหน้านี่ บางเทื่อมันก็เปลี่ยนไปได้เลยเนาะเฮาบ่ฮู้เลยเนาะ
มันเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลงไร่ลงนาเดือนหกค่ะ อ่า ดินอาจจะชื้นหน่อย แล้วก็อากาศก็อบอ้าวจังซี้นะพี่น้อง
อืม
ก็สิเกิดอาการที่แบบว่าช็อกได้เพราะว่าเป็ดนี่ขนเพิ่นมันหนาเด้พี่น้อง
แม่นครับพี่น้องในการที่ให้นาบ่เป้แต่ละปีก็ สามสี่เธอถามธงเดียวพี่น้องพอมันเป็นนาโนนนี่เดนี่รอบแรกพี่น้องรอบแรกนี่ได้ดำแถวรองแล้วก็ข้างข้างห้วยพี่น้องก็ข้างห้วยก็ดำแล้วเมื่อแล้วอย่างแต่รองก็ประมาณเทื่อนึง ยังยังให้นึงพี่น้องสามไม้ทางตะกร้า สี่สี่ทางเนื้อรองน้ำนะพี่น้องเพราะว่าว่านก้าได้มันได้น้ำเดี๋ยวเวลาเฮาลุกได้น้ำเตะนะพี่น้อง
ค่ะ
ดำอีบื้ออื่น บื้อกับเมื่อน้ำแล้วก็มีแต่พักผ่อนถ้าพ้นตกมาแล้วก็ ยาวต่อพี่น้องจนแล้วพุ่นละ น้องว่าว่ายอดน้องพี่น้องว่าเป้ซื้อน้ำมันมาไว้ให้พ่อ ก็ยอดน้องว่ารูปน้ำเสียขึ้นมาดามพี่น้อง <laughs> น้องว่าโว้ยเมื่อยได้สิเป็นว่า ก็คอยเอ็กคอยไปพี่น้องแต่ละปีว่าเป้ก็ ดำเองบ่เคยจ้างพี่น้องเพราะว่ามันเป็นนาโนนมันบ่ทันกันจ้างก็พอดีเบิดเงินไปละล่าทางที่ดีซื้อเนี่ยอยู่เนี่ยกินให้พ่อให้แม่กินมีแหงดีกว่าเนาะ
เอาเงินมา ค่ะ มาเป็นแนวอยู่แนวกินเนาะ
แม่น
ค่ะคันซั้นคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ คลิป
แม่น
หมกไก่ใส่หัวปลี เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า
เดี๋ยวก็สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย
หัวไก่เนี่ยเราก็สับให้มันละเอียดก่อน เป็นไก่พันธุ์ไก่ที่มันจะมันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่กับหัวปลีสับให้ละเอียด แล้วก็มีตำตะไคร้ตำพริกนะคะ พี่น้อง แล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลาร้าแหน่ใส่ ตามประเพณีอีสานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้คือผักอีตู่ค่ะ พี่น้อง ให้มันหอมนะคะ
อยากใส่เอามากี่ตัว
ใส่สิคะ เพราะว่าเห็นมันงามงาม
แม่นใบงามงาม แต่นังก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้เด้อจ้าพี่น้องก็ขอมกขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี หลายที่ฮักแพงที่ก้อยและบ้าเป้นำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ทุกกำลังแรงใจอะค่ะ ที่มอบให้ทางเราเนาะ
แม่น
แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงตอนเที่ยงๆสวัสดีค่ะ
โดย พี่ดีมีแหงเด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย